ครับคุณผู้ชมครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ วัดป่าพลานเพชรนะครับ วัดป่าพลานเพชรนี่เป็นวัดของ หลวงปู่สวงนะครับ เคยอยู่ที่นี่นะครับ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีถ้ำเยอะ มีถ้ำ4-5ถ้ำมีบ่อน้ำนะครับก็หลายบ่อนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าที่เห็นก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชม แล้วก็ไปดูตัวเลขนะครับ เลข ในบาทโบราณบาทดินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ก็มีน้ำ
ครับคุณผู้ชมนะครับ นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
มีบ่อน้ำเป็นแอ่งน้ำเลยนะครับ
น้ำที่ไม่มีวันแห้งจริงๆนะ
ขอบอ่างนี่จะเป็นหินนะครับ ก็มีรากไม้โผล่มามีต้นไม้ เป็นอ่างน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับส่วนประวัตินั้นเดี๋ยว แอดจะไป สอบถาม
ญาติธรรมที่เดินทางมาจาก ไกลๆนะครับ ก็ส่วนมากก็จะมาที่นี่นะครับ มาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะครับ เป็นบ่อที่หลวงปู่สวงเคยรักษาคน นะเคยรักษาคนที่ เขาเรียกว่า แล้วที่นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ในท่านอาบให้แหละครับหลวงปู่ หลวงพ่อเพชรนะครับนะฮะไม่เคยยันแห้ง
ในบ่อศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับก็จะมีหลวงปู่อยู่ที่นี่
ครับแล้วก็จะ
อาบให้
ครับวันนี้นะครับ เดี๋ยว
ทำยังไงนะ
จะไปนับเหรียญที่บาทหลวงปู่เนาะ ว่าเหรียญที่บาทนี่เคยออก40เต็มๆนะงวดก่อนนะมีคนเขาถูกเลข40อันนี้คือบาทดินนะ
บาทดินใช่ไหม
สาธุเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไป บาทดิน ใส่ก่อนเด้อ
เดี๋ยว
สาธุสาธุ
เราใส่เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
แล้วแต่นะเพราะว่า ในนี้ก็จะมีปัจจัยอยู่แล้วนะ
จ้ะเดี๋ยวเด้อ
นะครับนี่คือลูกแก้ว ลูกแก้วแก้วพญานาคนะ
แก้วพญานาค
แก้วพญานาคสวยงามมาก
แก้วนาคา
สวยนะสวยมากเลย โอ้ยคนลุกนะ
คนลุก
สาธุเด้อลูกหลาน
อันนี้บาทดินทำจากดิน
เดี๋ยวพระพารวย นับอธิษฐานหลวงปู่นับเหรียญ สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อันนี้เป็นบาทดินนะคะเนาะ
บาทดินครับเนี่ย
ใช่ไหมพี่
บาทดินนะ
บาทดินของหลวงปู่สวง
งวดที่ผ่านมา40เต็มๆเลยครับ
ผู้ให้โชคให้
ให้โชคให้ลาภ
อันนี้สินับเนาะค่ะว่ามีเงินบาทอยู่นี่จากบาทเนาะค่ะเนาะแล้วก็เสียไปเสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะ
เสี่ยงโชคอาจจะงวดเนี่ย เอามาเทเอามานับข้างล่างเลยก็ได้
เอาตั้งบาทเลยใช่ไหม
เอาอธิษฐานก่อนก็ได้ ลูกหลานก็
โอ้ยโชคให้ลาภ FC เด้อ
ยกเลยฮะลองยกดูอ่ะ
อันนี้เป็น
นี่บาทดินนะ
อันนี้เป็นลูก
ไม่ต้องวาง
ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องวางก็ได้ ลองเทใส่มือนับเลยก็ได้ครับ
เทใส่มือ
เยอะเถอะ โอ้เดี๋ยวขอมีพานอยู่ลืมไป เอาพานดีกว่านะ พานยืมพานหลวงปู่ก่อน นี่ก็ได้
เราจะ
ได้ไหม
เราจะ ขอโชคขอลาภ
โดยการนับบาท
เหรียญ เหรียญ ในบาท ไม่เป็นหยังจ้ะ
วางไม่เคยนับเลย นับทีละ10ลงไปเลยก็ได้ช่วยจับ
นับทีละ10หรอ
ทีละ10เลยก็ได้เพื่อว่าจะได้เท่าไหร่ค่อยดูลุ้นกันนะ ว่าเหรียญหลวงปู่จะได้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้10มืดเถอะ10
อันนี้ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ
จ้ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เป็นบาทหิน
บาตรดินนะ
บาทดิน
บาทดิน
ของหลวงปู่สวง
คือไม่มีใน แทบจะไม่มีเลยนะครับในประเทศไทย
บาตรดินตั้งแต่สมัย
หลวงปู่สวงอยู่เลย
ตั้งแต่สมัยดั้งเดิมตั้งแต่หลวงปู่สวงอยู่แล้วจ้ะเนาะ
นะ หลวงปู่สวงเคยใช้บาตรดิน พระไม่มีได้ใช้นะ
นี่เราจะนับเหรียญที่อยู่ในบาตรดินของหลวงปู่สวงเนาะจ้ะเนาะ
นับกองละ10ละ10
กองละ10เนาะจะได้ง่ายขึ้น นะครับไม่มีใครรู้ว่าเลขตัวไหนนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาหลายช่องเนาะช่องอะไรบ้างนะ
ยังไง
งวดก่อนนี่คนอยู่ประเทศนอกก็ถูกนะ
เนาะ
นับเหรียญถูก40เต็มเต็ม
อันนี้7อันนี้7ด้วยนี่10 20 30 40 50 60 70 80 87
87
อุ้ย
87
พี่ เหมือนหวยซองเลย
หวยซองก็87ใช่ไหม
ใช่หวยซองก็87
ได้ยินเขาว่าหวยซอง187หรือ587นี่แหละ
10 20 30 40 50 60 70 80 87
87 บาท87
87 บาทเด้อค่ะเด้อ
87
นับอย่างนับเหรียญบ่ครับ
จ้า
87 87
ได้ 87ไหมค่ะ
87 บาทนะ
บองามบอเลข87เนี่ย
ตรงกับเลขซอง
ตรงเลขซองด้วย
ตรงกับเลขซองวงในพี่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เลขซอง
เนี่ย 87 บาทดินหลวงปู่นะ87ซึ่ง มีคนเคยถูกแล้ว
ผมคัดอันนั้นซื้อว่าถือซื้อว่าเป็น คัดได้63
ที่
คัดปูน
โอ้
46นี่
จริงมันขึ้นเต็มนึงเนาะ
ซื้อว่าเป็น
เจ้าก็สิได้สูงได้ลาบอยู่ตัวอยู่หมดเนาะ
เบิงเบิงเบิง บาทดินน่ะทำให้ดูจะชัดนะบาทดิน ดู
ไปลงส่งไหนนี่ครับ
อันสาบานานมาร่วมกัน
โอเคแล้วยกอธิษฐานแล้วใส่คืนเนาะขอให้เลขนี้ออกจ้ะ
อธิษฐานให้เลขออกด้วยนางเด้อ
อธิษฐานนะฮะ
ตามได้เด้อ87 87เด้อเจ้าเสือเด้อ สาธุ สาธุ ขอบุญบารมีหลวงปู่สรวง ให้โชคให้ลาภแฟนช่องด้วยจ้ะเด้อ
ยกจับใส่เลยจ้ะ ใส่บาตร
คนติดตาม
หลายละแสนไปเลยค่ะ
โอ้
สาธุ
ไอ้ผมลงมาไม่ได้ผมอยากดัง
เอามา มา มา สัมภาษณ์มา มาเร็ว มาสิสัมภาษณ์เจ้านี่มา ขอย้ำนะคะ เหรียญที่อยู่ในบาตรดิน 17 เหรียญค่ะ
87 นะครับ 87
87 เหรียญด้วยกัน นับแล้วเนาะค่ะเนาะ ขนลุก นั่น เห็นบ่ นี่แหละตัวเลขที่สิออก ขนลุกเนาะ ขนลุกนี่แหละ
ขนลุก โอ้ย สงสัย
งวดก่อนได้ 4004 เนาะ
งวดก่อน 40 เขาถูกเยอะนะ
จ้ะ งวดนี้ 87
87
เหรียญในบาตรดินเนาะจ้ะเนาะ
บาตรดินหลวงปู่สรวงจ้ะ
ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะ อยู่แถวนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เจริญพร คุณโยมทั้งหลาย หลวงพ่อพระครูวัชระชยาภินันท์ หรือหลวงพ่อเพชร เณรเพชร ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่ได้ให้พื้นที่โฆษณาอากาศบอกบุญ ของการจัดกิจกรรมในวัดป่าพระลานเพชรแห่งนี้ วัดป่าพระลานเพชรเป็นวัดที่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเมื่อปี 2535 หลวงปู่สรวงได้มาพักอยู่ที่นี่ และก็ได้ลงอาบน้ำในบ่อแห่งนี้ จนกลายเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ในเวลาต่อมา เท่าที่ท่านได้รู้จัก ในช่วงนี้หลวงพ่อได้จัดกิจกรรม ซึ่งในเดือนธันวา เป็นกิจกรรมที่จัดมาเป็นประจำทุกปี นั่นก็คือจัดงานปริวาสกรรม หรือบุญปริวาส ก็ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ท่านใดที่อยากจะร่วมปฏิบัติธรรมอบรมกรรมฐาน นุ่งขาวห่มขาวไม่โกนผมนะ เป็นเวลา 10 วัน 10 คืน เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม แต่ในระหว่างจัดกิจกรรมนั้น ก็จะมีการจัดบุญพิธีในวันที่ 26 ในวันที่ 26 ธันวา จะมีการเทหล่อรูปเหมือนหลวงปู่สรวง เทหล่อองค์ปฐมบรมจักรพรรดิ เทหล่อ องค์ต้น ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ต้น ซึ่งตรงนี้แรกเลยนี่หลวงพ่อก็ดำริว่าจะเทหล่อหลวงพ่อองค์จักรพรรดินะ พระปฐมบรมจักรพรรดิ โดยมีคณะศรัทธาจากโรงพยาบาลจังหวัดศรีสะเกษ นางพยาบาลจากจังหวัดศรีสะเกษ เป็นผู้มีศรัทธาและได้ดำริในการที่จะสร้างองค์จักรพรรดิที่นี่ ต่อมาหลวงพ่อได้กำหนดวันแล้วก็มีคนมาเสนอ อยากเทหล่อพระองค์ใหญ่ หน้าตัก 3 เมตร 50 ทีแรกว่าจะเอา 4 เมตร แต่ว่าพื้นฐานที่หลวงพ่อทำไว้มันไม่ได้ ก็ได้ 3 เมตร 50 แล้วก็มีผู้มาขอเทหล่อหลวงปู่สวงหน้าตัก 29 นิ้ว รวมแล้วเลยจัดเป็นวันเดียวกันคือในวันที่ 26 หนึ่ง เทหล่อพระพุทธรูปหน้าตัก 3 เมตร 50 สอง เทหล่อองค์ปฐมบรมจักรพรรดิหน้าตัก 99 นิ้ว สาม เทหล่อองค์รูปเหมือนหลวงปู่สวงหน้าตัก 29 นิ้ว ในวันที่ 26 โดยแขกผู้หลักผู้ใหญ่ก็ท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ท่านธเนศ วงศ์ชอุ่ม แม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานในช่วงเช้า และในช่วงบ่ายท่านวีรศักดิ์ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธาน ก็ขอเชิญชวนญาติพี่น้องญาติโยมทุกท่านได้ร่วมบุญกัน และในโอกาสนี้ก็ขออาราธนานิมนต์พระภิกษุสงฆ์ได้เข้าปริวาสกรรม ตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 26 และขอเจริญพรทุกท่านได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพน้ำปานะ เจ้าภาพอาหาร เจ้าภาพถวายความอุปถัมภ์พระภิกษุสงฆ์สามเณรและผู้ปฏิบัติธรรม ในระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 10 วัน 10 คืน ท่านใดที่อยากเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ค่าอาหาร ภัตตาหาร ค่าน้ำปานะ แก่ผู้ปฏิบัติธรรม แต่ไม่สามารถที่จะเดินทางมาด้วยตนเองได้ ก็จะโอนปัจจัยร่วมอนุโมทนาเข้าบัญชีวัดป่าพลาญเพชร บัญชีธนาคารกรุงเทพ สาขาอำเภอขุขันธ์ เลขบัญชี 409 095 1684 409 095 1684 หรือจะโทรสอบถามที่เบอร์หลวงพ่อ 087 989 4730 087 989 4730 ขออนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย ขออนุโมทนากับเศรษฐีทั้งหลายที่ได้ร่วมกันสร้างบารมีโดยการสนับสนุนโครงการดังกล่าว ขอให้ท่านทั้งหลายได้มีความเจริญรุ่งเรือง มั่งมีศรีสุข ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคร้าย นึกปรารถนาสิ่งใดขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา มีอายุ มีวรรณะ มีสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านเทอญ เจริญ
สาธุ
รุ่นมีแล้วรวย
มีแล้วรวย
จ้ะ ได้ ได้
รุ่นปลดหนี้ปลดสินนะครับ หลวงปู่สรวง
นี่ครับ รุ่น
เป็นยังไง
สาธุ
บ่ ไม่สบายอีกแล้ว
รุ่นนี้รวยแจกของ
บูชาปู่
ค่าบูชามัน 1,000
บูชา 1,000
999 โอ้ย เอาแต่เจ้าของก็พอตอนนี้ละ
ผ่าน บูชาผ่านทิศพันธ์ก็ได้เนาะหลวงปู่
เออ ผ่านทิศพันธ์ก็ได้บูชา
ครับ สาธุ
นี่
ก็คือมีเบอร์ ครับ มีเบอร์หมายเลขบัญชีแล้วที่พระอาจารย์บอกเนาะค่ะเนาะ เบอร์หมายเลขบัญชีใครอยากทำบุญ
999
สามารถทำบุญได้
ปริวาสกรรม
ผ่านทิศพันธ์ก็ได้
เดี๋ยวหลวงปู่สรวงรุ่น
รุ่นดอกข้าวทิพย์
ดอกข้าวทิพย์นะ
รุ่นนี้มันมีประสบการณ์เยอะ คนที่ถูกรางวัลที่ 1 ก็หลายคนละ
รุ่นดอกข้าวทิพย์
อย่างคนที่อำเภอขุขันธ์ก็ถูกรางวัลที่ 1 คนที่บัวเชด บ้านสำเภาลูนก็ถูกรางวัลที่ 1 คนที่สังขะก็ถูกรางวัลที่ 1 คนที่ปางกู่ก็ถูกรางวัลที่ 1 รุ่นนี้เนี่ย
โอ้ สาธุ
คนที่กันทรลักษ์ก็ถูกรางวัลที่ 1
ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 จะมาช่วยสร้างวัดให้
รุ่นปลดหนี้
รุ่นปลดหนี้
ยายสาที่บุรีรัมย์ติดหนี้ธนาคาร เขาจะมายึดบ้านแล้วนั่งร้องห่มร้องไห้ไม่มีอะไร ก็เลยมาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่รู้จะเอาอะไรให้แล้ว เอานี่ให้ ให้สบาย
แล้วรวย
มีบุญมากเลยค่ะ มีบุญ มีบุญวาสนา ขอบคุณ
ถ้าจะบูชาก็ผ่านพี่ขุมทรัพย์
ผ่านพี่ขุมทรัพย์พญานาค
ก็ได้ครับ
ได้ที่พัน
เพื่อมาสร้างโบสถ์หลวงปู่ให้เสร็จ
ใช่ค่ะ
ช่วยสร้างโบสถ์
ช่วยกันสร้างโบสถ์ อุ้ย สาธุ
สร้างโบสถ์
เป็นยังบุญยังคุณเนาะ
สาธุ
สาธุ สาธุ เดี๋ยวเขาสิได้ไป
ครับผม โทรมาหาหลวงปู่ได้นะครับ โทรมาเช่าบูชาได้นะครับ มีแล้วรวย
มีแล้วรวย
ปลดหนี้ปลดสินใช่ไหมครับ
มีแล้วรวย ถูกรางวัลที่ 1 เพิ่นว่า
โทรมาเบอร์หลวงปู่ได้นะครับผม คนไหนที่จะ
ครับคุณผู้ชมครับ เหรียญที่นั่นเราสามารถเช่ากับทิศพันธ์ได้นะ มหาเศรษฐีเนาะ
ขอเจริญพรคุณโยม ก็วันนี้ทิศพันธ์ ขุมทรัพย์พญานาค ได้เป็นผู้ที่ประชาสัมพันธ์โฆษณาในเรื่องของการสร้างวัด หลวงพ่อก็ได้มอบหมายให้ท่านได้ช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องเหรียญหลวงปู่สวง ดอกข้าวทิพย์ เพื่อให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนได้เช่าบูชา ใครต้องการที่จะได้เหรียญรุ่นนี้ก็ติดต่อกับทิศพันธ์ได้นะ เพราะว่าหลวงพ่อเองก็ไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะรับโทรศัพท์ ไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะดูแล ก็เลยมอบหมายให้ทิศพันธ์เป็นผู้ดูแลให้
ครับ
นะ ทุกบาททุกสตางค์ก็นำมาสร้างอุโบสถหลวงปู่สวงให้แล้วเสร็จ และตอนนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลายที่ได้โทรเข้ามา ติดต่อมาทางหลวงพ่อ ขอร่วมบริจาคในการสร้างอุโบสถหลวงปู่สวง ตอนนี้ก็กำลังทาสีอุโบสถ หลังจากทาสีเสร็จก็จะได้ติดประตูหน้าต่าง ตัวองค์อุโบสถก็แล้วเสร็จ แล้วก็คงต่อด้วยกำแพงแก้วอีกต่อ ตอนนี้ก็กำลังสร้างไปเรื่อยๆ จึงได้บอกบุญมายังญาติโยมทั้งหลายให้ได้ร่วมกันเช่าบูชารูปเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นดอกข้าวทิพย์ รุ่นดอกข้าวทิพย์จะเป็นเหรียญรุ่นกลมๆ
ครับ ก็จะมีองค์นั่งแคร่ด้วยเนาะ
แล้วก็จะมี
ยัง
องค์หน้าตัก 3 นิ้วนะ องค์นั่งแคร่
จะหมดแล้วตอนนี้
ก็คงเหลือไม่เยอะเนาะ
จะหมดแล้วครับ
แต่ที่วัดนี้ไม่มีแล้วก็เหลืออยู่ที่
ทิศพันธ์
ทิศพันธ์นะ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อทิศพันธ์ได้เลย แต่ที่วัดหมดแล้วเนาะ
โอ้ สาธุ
องค์นั่งแคร่ก็จะเทใหม่ในวันที่ 26 ที่จะถึงนี่แหละ 26 ธันวา จะได้เทหล่อรูปเหมือนหลวงปู่สวง แล้วก็เทเหรียญหลวงปู่สวง จะทำการพุทธาภิเษกในวันที่ 31 ธันวา สวดมนต์ข้ามปีด้วย พุทธาภิเษกด้วย ใครอยากได้ก็ติดต่อทิศพันธ์ไว้ อาจจะมี 5 นิ้ว 9 นิ้ว 3 นิ้ว แต่จำนวนจำกัด 5 นิ้วเราก็ทำแค่ 500 องค์ 3 นิ้วเราทำแค่ 500 องค์เช่นเดียวกัน แล้วก็ 9 นิ้วก็ทำแค่ 99 องค์นะ ขอเจริญพร
ครับ สามารถจองได้นะครับ สาธุ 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 นมัสการครับ อุ้ย ตัวเก่า เราได้ 187 ว่างั้นเนาะ บาตร ในบาตรดิน
ในบาตรดินหลวงปู่สวงเลย 87 เลยค่ะ
อันนี้ก็ 68 ขึ้นลงเนี่ย มันใกล้เคียงเลยนะ
อีกก็ไปกันอีกกัน
หนูซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว
ซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว จ้ะ